พรรคก้าวไกลเป็นพรรคน้องใหม่ที่เกิดจากการยุบพรรคอนาคตใหม่ ส่วนพรรคเพื่อไทยก็เวียนว่ายตายเกิดมาจากการยุบพรรคไทยรักไทย แต่นี่ไม่ใช่เหตุผลที่สองพรรคการเมืองมาห้ำหั่นกันในเวลานี้ สาเหตุที่แท้จริงคือทั้งสองพรรคมีฐานเสียงเดียวกัน และช่วงนี้เป็นช่วงที่ประเมินกันว่ารัฐบาลเริ่มนับถอยหลังแล้ว ทั้งสองพรรคจึงต้องชิงคะแนนนิยมทางการเมืองจากฐานเสียงเดียวกัน ย้อนไปดูคะแนนเลือกตั้งสองครั้งหลังสุดแล้วจะเข้าใจ เมืองไทยอยู่ในสภาพการเมืองสองขั้ว ตั้งแต่ยุคอดีตนายกทักษิณชินวัตร นั่นก็คือขั้วไม่เอาทักษิณกับขั้วไม่ปฏิเสธทักษิณ โดยคะแนนเสียงสนับสนุนทั้งสองขั้วนี้ไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงมากนัก และฝั่งไม่ปฏิเสธทักษิณเอาชนะได้ในสนามเลือกตั้งมาแทบทุกครั้ง ที่สำคัญคะแนนของแต่ละฝั่งไม่ค่อยมีคนย้ายข้าง เพียงแต่เปลี่ยนพรรคเลือกตามกระแสในช่วงนั้นๆย้อนไปดูการเลือกตั้งปี ห้าสี่ ขั้วไม่เอาทักษิณ พรรคประชาธิปัตย์ได้ สิบเอ็ดจุดสี่ ล้านคะแนน พ่ายแพ้พรรคเพื่อไทยที่ได้ประมาณ สิบห้า ล้านคะแนน ต่อมาการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พรรคประชาธิปัตย์คะแนนวูบเหลือเพียง สามจุดเก้า ล้านคะแนน แต่คะแนนไม่ได้หายไปไหน ย้ายไปอยู่กับพรรคพลังประชารัฐที่นายกลุงตู่เป็นแคนดิเดต และมีจุดยืนชัดเจนไม่เอาทักษิณ ยิ่งกว่าพรรคประชาธิปัตย์ทำให้กวาดคะแนนไปได้ถึง แปดจุดสี่ ล้านคะแนน เมื่อรวมสองพรรคคะแนนอยู่ที่ สิบสองจุดสาม ล้านคะแนน ใกล้เคียงกับที่ประชาธิปัตย์เคยได้เมื่อการเลือกตั้งปี ห้าสี่ ข้ามไปดูขั้วไม่ปฏิเสธทักษิณกันบ้าง เลือกตั้งปี ห้าสี่ พรรคเพื่อไทยได้ไป สิบห้าจุดเจ็ด ล้านคะแนน และได้เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล พอมาเลือกตั้งปี หกสอง พรรคเพื่อไทยส่งสสไม่ครบทุกเขต ตามยุทธการแตกแบงค์พัน และเจอฤทธิ์ของบัตรใบเดียวทำให้คะแนนวูบเหลือ เจ็ดจุดแปด ล้านคะแนน แต่คะแนนที่เคยได้ไม่ได้หายไปไหน เพียงแต่ย้ายไปอยู่กับพรรคอนาคตใหม่ ปัจจุบันคือพรรคก้าวไกลที่กวาดไปถึง หกจุดสอง ล้านคะแนน เมื่อรวมคะแนนของสองพรรคจะอยู่ที่ สิบสี่ ล้านคะแนน ใกล้เคียงกับ สิบห้า ล้านคะแนนที่เพื่อไทยเคยได้เมื่อการเลือกตั้งปี ห้าสี่ นี่คือตัวเลขฐานคะแนนที่ทำให้พรรคเพื่อไทยกับก้าวไกลต้องฟัดกันเอง เพราะตกปลาในบ่อเดียวกัน ยิ่งขณะนี้ก้าวไกลใช้แกนนำแถวสองมานำพรรค เนื่องจากแถวหนึ่งโดนตัดสิทธิ์จากการยุบพรรคไปแล้ว การเดินเกมทางการเมืองจึงต้องเข้มข้นจริงจัง ยิ่งใกล้เลือกตั้ง ยิ่งฟัดกันหนักขึ้น ต้องรอดูว่าจะกระทบการอภิปรายงบประมาณ และการอภิปรายไม่ไว้วางใจที่กำลังจะมีขึ้นหรือไม่